เผยข้อมูล Samsung เตรียมตัดกล้อง Depth ออกจาก Galaxy A Series ในปีหน้า เรียกว่าในทุกวันนี้สมาร์ทโฟนที่มีกล้องหลัง 4 ตัวเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่ากล้องบางตัวก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ ซึ่งทาง Samsung ก็จะเห็นในจุดนี้ และมีแผนจะลดจำนวนกล้องของสมาร์ทโฟนในอนาคตครับ ล่าสุดทาง The Elec สำนักข่าวจากเกาหลีใต้ ได้รายงานว่า Samsung มีแผนที่จะลดจำนวนกล้องหลังของสมาร์ทโฟน Galaxy A Series รุ่นใหม่ๆลงครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นไป โดยกล้องที่จะถูกตัดออกคือเลนส์ Depth หรือกล้องที่ช่วยวัดระยะวัตถุสำหรับการถ่ายภาพ Portrait ครับ โดยการปรับแผนครั้งนี้เป็นความพยายามของ Samsung ที่จะโฟกัสคุณภาพของตัวกล้องมากกว่าการเพิ่มจำนวนกล้อง อีกทั้งการตัดกล้องที่ไม่ค่อยจำเป็นออกไปนั้นช่วยลดต้นทุนได้ส่วนหนึ่งเลยครับ จึงทำให้กล้อง Depth มักจะถูกนำมาใช้กับสมาร์ทโฟนราคาประหยัด เพื่อช่วยในการถ่ายภาพแนว Portrait แต่ในปัจจุบันซอฟต์แวร์ของสมาร์ทโฟนสามารถทำหน้าที่นี้แทนได้ครับ และทำได้ดีกว่าด้วยครับ ดังนั้นประโยชน์ของกล้อง Depth จึงค่อยๆ ลดลงไปครับ รายงานล่าสุดคาดว่า Galaxy A24 A34 และ A54 จะลดจำนวนกล้องจาก 4 ตัวเหลือ 3 ตัว โดยมีข้อมูลตามนี้ครับ Galaxy A24 จะมีกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro 5 ล้านพิกเซล Galaxy A34 จะมีกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro 5 ล้านพิกเซล ส่วน Galaxy A54 จะมีกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro 5 ล้านพิกเซล โดยที่ Samsung Galaxy A34 อาจเปิดตัวในเดือนมีนาคม 2023 ส่วน Galaxy A24 และ Galaxy A54 จะทยอยตามมาครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ